เอาละครับผม
โอ้ยร้อนแล้วโอ้นี่ไงโอ้
เอา
ยนี่เรียบร้อยครับคุณผู้ชม
น้ำจิ้มก่อน
จิ้มไก่นะครับ ปับปียอง
ตะปียอง
เลย
เอา
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับผมนี่โอ้โหวันนี้ผมได้ของมาหลายอย่างเลยครับเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะก่อนอื่นเดี๋ยวไปหาพ่อกันก่อน โอ้ยนู่นพ่อทำอะไรไม่รู้ทำอะไร เก็บของเข้าห้องเหรอ มันเข้าหน้าฝนแล้วพ่อ
ฝนใกล้ละฝนแล้วนะ
ฝนก็น่า
โอ้ยังมาปุ๊บพื้นอ่ะ
<laughs> เยอะเลยหลายอย่างเลยพ่อมา
โอ้
ดู เอ้ย นี่เอาพ่อเก็บดู
โอ
เครื่องปรุงเป็นซ้อสอะไรเต็มไปหมดเลย
ทอดโบดโอ้ โอ้น้ำซอส โหมันมีเห็บก็มี โอ้โอ้เห็บก็เยอะเครื่องก็เยอะที่ทำอย่างกินนี่
วันนี้นะพ่อไม่ต้องทำเดี๋ยวผมทำให้กินเมนูเห็ดผัดซอสหอยนางรมซอสหอยนางรมตราแม่ครัวเจ้านี้อร่อยนะครับอันนี้ก็ต้องใช้ด้วยซอสเนี่ยพ่อ ซอสปรุงรสฝาเขียวตาฉลากทองอันนี้เป็นซีอิ๊วขาว
อ๋อ อ๋อสีขาว
เวลาผัด ที่บ้านก็ใช้
ใช่ไหมเห็บหลายอย่างนะขนาดนู้
พ่อเคยเห็นไหมพ่อเห็ดอ่ะ
เห็ดอ่ะ
ครับ
มันก็เห็นสองอย่างนี่เนอะ สองอันนี้มันเกย
อันนี้พ่อ
ไหน
เขาเรียกว่าเห็ด แชมปิยอง
เห็ดแชมปิยอง
ชื่อเท่ไหม
สอง <laughs> จริงเท่ขนาดนี้
<laughs> มันคล้ายๆเห็ดหอมแต่ไม่ใช่นะพ่อ อันนี้ก็แชมปิยองเหมือนกันแต่ว่าเป็นสีขาว
อันนี้ลูกเด็กพัดนี่เนาะ
ครับอันนี้ผัดเห็ดรวมเลยใส่ซอสหอยนางรมตัวนี้
นี่ลูกอย่างสองอย่างเนี่ย
อันนี้เป็น น้ำจิ้มไก่
อ๋อน้ำจิ้มไก่
ใช่น้ำจิ้มไก่ตราฉลากทองอันนี้เอาไว้แบบว่าเวลาพ่อทอดของทอดอ่ะกินกับของทอดได้
กับในหม้ออยู่เนอะหม้ออยู่นะนี่รู้
ใช่ อันนี้ผมก็เตรียมแป้งทอดกรอบเวลาพ่อทอดอะไรเป็นผักเงี้ยชุบแป้งทอดได้แล้วก็กินกับน้ำจิ้มนี่ไงเอามาเผื่อไว้อันนี้ไม่เกี่ยว
อ๋อ นั่นอันนี้แป้งทอด
ใช่แป้งทอดกรอบ
หูละหูละ
ฮะอะไร
หูละ
หูละหูละหูคืออะไรครับ
นี่
เอาไปไหน
ไหนไปไหน
อะไรพ่อ มีอะไรไม่รู้ครับผม
หูละนี่
ฮะ
ไก่ป่าไก่ป่าเป็น
ไก่ป่าโอ้หัวปี
โหปี
ทำอะไรพ่อ
เนี่ย เปียงข่างปองปีใส่ข้าวเปียง
อ๋อ
เหมาะขนาดนี้นะ
ใช่ใช่ ได้แล้วครับอุ้ยอร่อยอร่อย
มัน
ข่างปองปีชอบ
ในหลายอย่างเนี่ย
ผมชอบกินมาก
เท้าทอดมากกว่าเขากับน้ำจิ้มเนี่ย
โอ้ยพ่อ โอ้ยจริงๆผมเตรียมมาไว้พ่อแบบว่าเป็นแบบถ้าพ่ออยากทอดกินอะไรอย่างเงี้ยแต่พ่อจะทำข่างปองปี
โหละ ข่างปองปี
โอ้ยพอดีเลยคุณผู้ชมงั้นก็ได้คนละเมนู
เอา
ข่างปองปีนี่อร่อยนะไม่ได้กินนานมากแล้ว
อร่อยอร่อยนะเดี๋ยวแน่นะ
ข่างปองปีจะเป็นยังไงแล้วก็ผัดเห็ดผมจะเป็นยังไงก็รอติดตาม
ข่างปองปี ก็ติดตามเลย
เราก็เตรียมวัตถุดิบอุปกรณ์เรียบร้อยเดี๋ยวเอาเมนูใครก่อน
เมนูโปะก่อน
พ่อเมนูมีอะไรบ้างครับ
วันนี้เมนูโปะข่างปองปี
ข่างปองปีเนาะ
ข่างปองปีเนี่ยขาดได้ไม่ได้เนอะนี่นะ
อ๋อแป้งทอดกรอบ
เปียงทอดกรอบตาสลักทองเนี่ย
วันนี้ เราใช้เป็นตราฉลากทองครับ
แล้วก็ข่างปองปีนะเรามีน้ำจิ้มเนอะน้ำจิ้มไก่
อันนี้ก็เป็นฉลากทองเหมือนกันนะครับน้ำจิ้มไก่
เนี่ยข้าวมิ้น หอมหัวใหญ่เกลือมะเขือส้มพอเนี่ย
แล้วก็หัวปลีโอเคมาดูของผมนะครับของผมก็จะมีเห็ดจริงๆเห็ดเนี่ยใช้เห็ดอะไรก็ได้พ่อ
เอา
เห็ดหอมก็ได้เห็ดโคนก็ได้เห็ดแชมปิญองนะครับก็จะมีสีน้ำตาลกับสีขาวแล้วอันนี้เห็ดหิมะดำเห็ดหิมะขาวเครื่องปรุงนะครับของผมก็จะมีน้ำตาลพริกไทยซอสฝาเขียวนะครับแล้วก็ซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสหอยนางรมแล้วก็ต้นหอมของผมแค่นี้เดี๋ยวพ่อช่วยหั่นเห็ดนะครับนี่จะเป็นอย่างนี้นะ
ฮะ มันก็ อ๋อนี่
เห็ดหิมะขาว อย่างนั้นแหละ ครับ
นี่เนาะ
ครับวางเลยพ่อ เดี๋ยวเราค่อยนำไปล้างนี่จะได้ประมาณนี้ครับ ถ้าไปเห็นในป่านี่ผมนึกว่าเห็ดพิษนะเนี่ย
เนาะ
เนาะดูท้องมันอะเนี่ยดูข้างในมันอะเนี่ย
นี่ นั่นแหละนั่นแหละ
ข้างในมันดำๆหน่อยคุณผู้ชมแปลกดี ปะปิยอง
ตะปียอง นี่เนาะ
ครับ ยองอันนี้เป็นสีขาวสีขาวนี่มันยังอ่อนอยู่ไหม
อ่อนสีขาวอ่อนอยู่ กินคล้ายๆกันนะ
แล้วมันเป็นอันเดียวกัน
ฮะ
อันเดียวกัน
อันเดียวกันกะ
ครับมันจะเป็นสีขาวกับสีดำ
อ๋อ
ถ้ามันแก่มาเป็นอย่างนี้มั้งหรือว่ามันเป็นคนละพันธุ์ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกนะครับอันนี้เราไม่รู้เนาะ
ไม่รู้นะ
นี่ออกสีขาวๆนะครับ
ไอ้สีขาว
เห็ดเชอร์ปิยองแชมปิยองไม่เชอร์ปิยองโอ้ชื่อพูดยากนะ
<laughs>
โอ้เยอะเลย
โอ้
ล้างก็ล้างผ่านๆน้ำเนี่ยเพราะเหมือนเราล้างฝุ่นล้างอะไรอย่างเงี้ยจริงเขาก็ทำมาสะอาดอยู่
ล้างสักหน่อยเดียวก็พอแล้ว
ล้างสักโอ้ยน้ำออกสีอย่างงี้เนาะ
โอ้ดี
เห็ด แชมปิยองเนี่ย
โอ้
แชมปิยองแดง
น้ำเป็นน้ำออกสีน้อยเนอะ
สีน้ำออกเลย ร้อยครับ กระเทียมลืม กระเทียมทุบๆหน่อยเจียวกระเทียมก่อน
อ๋อใส่กระเทียมด้วยเหรอ
ครับผม เขียวๆจะได้น่าทานนะครับ อ่ะไอ้ทำนี้ ครับ เจียวกระเทียมหอมๆนะครับเรียบร้อยของผมมาเตรียมของพ่อครับพ่อเริ่มจากไก่ป่านะครับ นี่ใช่มันจะเป็นกล้วยเนาะ
มันเปลี่ยนแล้วนะ
เอ้ยนี่มันเป็นดอกมันไม่ใช่กล้วยแล้วมั้ง
มันเปลี่ยนเป็นหลอกมันนะกะมัน
เป็นดอกมัน
มันไล่ละ
ไม่ใช่กล้วย
เรียกละ พูดเป็นหน่อย
ครับ
ทุบเรียบร้อยแล้วครับ
มันยางมันนะคุณผู้ชมถ้าใส่เกลือแล้วมันจะไม่ช้ำนะ ไม่งั้นมันจะออกสีค้ำๆเนาะ มันจะแบบเล็กหน่อยเนาะ
เป็นไง
มีใครเคยกินไหมครับข่างปองเคยไม่เคยยังไงก็คอมเมนต์บอกนะครับ ก็ส่วนน้อยที่จะได้กินนะ เพราะมันเป็นอาหารที่หากินยากเหมือนกันครับ อาหารจากรัชฉานเลยนะครับเนี่ย หั่นไหมพ่อหั่นเขียงเอาไหมหรือว่างี้ก็ได้
ทำเขียงก็ได้มั้ยทำเขียงง่ายดิ
หั่นเขียงง่ายเนาะ อันนี้พอนี้ต้องมันต้องเล็กนะครับ
ได้กะกินในหมด
ดอกแม่บอกดอกอ่อนมันนะมันอ่อนอยู่
อ้วน
ใช้น้ำเกลือ เห็นไหมไม่โดนเกลือมันโดนเกลือช้านี่สีเริ่มออกแล้วครับ
แม่น ไปทำก่อนเมนูอาหารอะ
เดี๋ยวผมทำก่อนดีกว่า
ทำก่อนถ้าลูกทำก่อนปลดจีบไว้ไหนก่อนเนอะ
อ๋อโอเคโอเคอ่ะ
ไว้ไหนก่อนไปทำก่อน
งั้นเดี๋ยวไปทำของผมก่อนนี่อันนี้ปีแช่ไว้ก่อนนะครับ เริ่มเมนูผมก่อนนำกระทะลงเตาครับผมอุ้ยโอ้ยไฟร้อนมากพ่อโอ้ยพ่อดูดิ สีเห็ดปาปิยองอ่ะเอาวางไว้ใกล้กันอ่ะเฮ้ยมันมีสีเนาะพ่อเนาะ
เอาใส่น้ำมันลงไป
แห้งแล้วใส่น้ำมันลงไป นิดหน่อยครับ อ่ะร้อนแล้วครับผมต่อไปเทียมใส่ลงไปครับ ผัดกระเทียมผัดกระเทียมให้หอม โอ้ไฟสุดยอดเลยพ่อดู
โอ้ไหนโอ้โห
ต่อไปก็นี่เห็ดเลย
หอมขนาดนี้ เอาละครับ เอา
ว้าว
ละเอ้ย
เห็ดลงไป โอ้ ผัดครับผม ผัดก่อนผัดก่อน ต่อไปมาปรุงรสกันเริ่มจากซอสหอยนางรมตราแม่ครัวนะครับใส่ลงไป นี่ซอสอันนี้หอมแน่นอนหอมอร่อย
กลิ่นขึ้นมานี่ละโอ้
กินขึ้นมาเลยอ่ะซีอิ๊วขาวตราแม่ครัวฉลากทองนะครับใส่ลงไปนิดหน่อยตามด้วยซอสฝาเขียวตราฉลากทองเหมือนกัน น้ำตาลหน่อยตามด้วยพริกไทยครับ
ง่ายเนาะ
ง่ายๆ
โอ้กลิ่นหอมเลยเนอะ
หอมหอม ต่อไปพ่อนี่ต้นหอม
อ๋อต้นหอม
ครับต้นหอมนี่ก็ใส่สุดท้ายครับแล้วก็ผัดให้มันสุกนิดนึง เลย
เอา
โอ
เลยเอาเลย้เอาเลยดูแล้วกัน
ย เรียบร้อยแล้วครับสุกแล้วสุกแล้วพ่อโอ้
โอ้ย
ย เรียบร้อยครับคุณผู้ชม
เอาแล้วนี่
ดู นี่ กล้วยไอปีกล้วยที่เราแช่น้ำเกลือไว้นะบีบน้ำออกนะครับ นี่ก็จะได้แบบนี้ ใส่กระมังเหมือนเดิม
ไปนะ
มะเขือเทศนี้ก็หั่นเล็กเตาๆหั่นลูกเต๋านะครับนี่ หัวเดียวเนาะลูกเดียว
ลูกเดียวพอละ
ไปปรุงรสครับอันนี้อะไรพ่อ
ขมิ้นอ่ะ
ผงขมิ้น เกลือครับผม
แป้งทอดกรอบกาสลัดทองนะครับนี่
แป้งใส่เยอะไหมพ่อ
ใส่ถั่วลงกำหน่อยก่อนครับคั่วคนไว้ก่อนนะ
ก่อน เอาน้ำมาพ่อ
อันนี้เราก็ใส่น้ำเนี้ย
คนให้เข้ากัน
คนหน่อย ใส่ลงไปครับ
เพิ่มแป้งเข้าไปค่อยๆเพิ่มอ่ะใช้น้ำเย็นนะครับจะทอดกรอบดีนะ นี่ดูสีสันครับ
นี่
ได้ที่แล้วเนาะได้แล้ว
ได้แล้วครับได้ละ เท่าปีเลยนั่นใส่น้ำมันลงไปแล้วครับผม
น้ำมันก็ใส่เยอะหน่อยนะครับอุ้ยอุ้ย อุ้ยได้แล้วพ่อ
เอา ละครับผม
เฮ้ยร้อนแล้วโอ้นี่ไง โอ้ยนี่เริ่มพองแล้ว โอ้โหสวยงาม ปิดกัน
มา
แรงเนาะ
มา
โอ้แป๊บเดียวนะครับสวยงามเลยนี่แหละครับข่างปอง
ได้แล้วครับนี่
ไฟร้อนแรงดีมากครับ
ได้แล้วครับอันนี้ครับเอาออกเลยครับผม
ดูนะก็โอ้น่ากินนะเนี่ยชุดสุดท้ายแล้วครับผม ดู โอ้ยนี่เรียบร้อยครับคุณผู้ชมข่างปองปีนะครับ
เอา น้ำจิ้มก่อน
จิ้มไก่นะครับ น้ำจิ้มไก่ตราฉลากทองเหมือนกันข่างปองเมนูตัวเองก่อนครับ
ปองข่างปองข่างปองปีนี่ครับโอ้กรอบดีขนาดนะ นี่ครับผมจิ้มนะครับข่างปองปีนะครับ
โอ้ยเสียงกรอบเลยอ่ะ เป็นไงบ้างครับ
อีกะหม้อขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อีกะหม้อขนาดอะไร
นี่ใส่น้ำจิ้มลองใส่น้ำจิ้ม
เหมาะ
น้ำจิ้ม
เอา
น้ำจิ้มไก่หน่อย เข้ากันนะของชอบ เป็นไง
เข้านี่ขนาดละ
นี่ใช่ไหม
เปรี้ยวหวานหน่อยเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน เหมาะเหมาะ
นี่ลองเมนูผมได้เมนูผม
ผัดอย่างผัดเห็ดเห็ดอย่างเหรอ
เห็ดผัดซอสน้ำมันหอย
น้ำจิ้มเห็ดนะครับ นี่
อันนี้เมนูเอ้ยเอาเห็ดนี่ด้วยพ่อเนี่ยเห็ดอันนี้เห็ด แชมปิญองนี่รวมกันหลายอย่างเลย เป็นไง กึดๆหน่อยนะ
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด เดี๋ยวเมนูนี้รสชาติเป็นยัง
เพราะมันคนละอย่างอ่ะมันเป็นเห็ด
คนละอย่างแล้วก็นั่นให้หอมเนอะ
หอมนะ
หอมเลยหอมแล้วก็เห็ดมันกรึบๆเห็ดมันก็หวานด้วย
มีความหวานของเห็ดรสชาติเป็นไงรสชาติกลมกล่อมไหม
เนี่ยรสชาติกลมกล่อมซอสขนาดหอมขนาดแรก
บอกแล้วอะไรเนี่ยอันนี้นี่เห็ดปาปิยอง
นี่อะไรก่อนเนี่ย
ไม่ใช่
เห็ดอย่าง
แชมปิยอง
นี่
นี่แชมปิยองล้วนๆเลย อันนี้จะไม่กึดๆนะ น่าจะนุ่มอันเนี้ย เนาะ
ให้นุ่มดูมันก็ไม่กลิ่นของมันเลย
เอาถ้าเลือกกินกับข้าวพ่อกินอันไหน
นี่
อันนี้เนาะเพราะว่าอันเนี้ยมันเราปรุงรสชาติอะเพราะมันมีซอสหอยนางรมมันมี
มีหลายอย่าง
แล้วมันจะมีน้ำหน่อยกินกับข้าวมันจะเข้า
เข้าเลย
แต่อันเนี้ยกินเล่นเนาะ
อันนี้
กินกับน้ำจิ้มเนี้ย
เอาแก้มกันมาเลยครับผม
กินกันเลย
โถ่
เดี๋ยว กินกับข้าวสวยนะครับเข้ากันนะ
เข้ากันดีขนาดนั้น นี่
นี่ก็กับแกล้มกับกรอบ กับน้ำมันหอยหน่อย ไม่ใช่น้ำมันหอยซอสไก่ น้ำจิ้มไก่
สองเมนูนะเข้ากันเลยอ่ะ
นี่
สุดยอดนะครับ
นี่ถ้วยน้ำจิ้มเราเนี่ยใช้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะปีเปลือกมันอะไอ้ที่แข็งๆที่มันแกะกาบปี
กับปี
มาอีกคำนี้อ่ะเดี๋ยวกินด้วยแล้วครับ หิวมาครับคุณผู้ชม ขอชิมหน่อยเอาไหนก่อนดีเนาะเอาเมนูเราแล้วกัน
เอา
<laughs> เฮ้ยน่ากินกันนะเนี่ย อันนี้เห็ดผัดซอสน้ำมันหอย หอมหอมเรียง มันกลิ่นพริกไทยกลิ่นเห็ดรสชาติมันเข้มข้นจากซอสหอยอ่ะ หอม ซอสหอยนางรมนี่เลยครับซอสหอยนางรมตราแม่ครัวสุดยอด นี่ ลองชิมดูสิ กรอบมากเลยอ่ะ <coughs> แดงๆนี่คือมะเขือเทศนะ
ข่างปองปี
นี่น้ำจิ้ม เลยน้ำจิ้มไก่เข้ากันเนาะของทอดอ่ะ
เข้ากัน ข้อนี้มากเลยอ่ะ
นี่ครับ เข้าจริงหอมนี่แหละ จึ๊บ โอ้ย เต็มปากเต็มคำ
นั่น กรอบ
นี่ แป้งทอดกรอบ กรอบดีเจ้านี้ เห็ดแชมปิญอง ชิมดูนะ หอมหอม อร่อย ชิ้นนี้มันหนาไปหน่อย ต้องทำบางอย่างนี้นะพ่อเนาะ
อืม
กรอบปะ น้ำจิ้มหมดอะเห็นไหม เข้ากันนะคุณผู้ชม โอ้ย
โอ้ มา
อย่างนี้เลยอ่ะ โอ้ยนี่เยิ้ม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  กรอบ
โอ้พี่ไทยเฮ็ดนี่แหละ นี่
นะ ปิดท้ายด้วยกันครับ
เอา
อร่อย โอเคครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้นะครับข่างปองปีนะครับเราก็ผัดเห็ดนะครับ
นี่ข่างปองปีใช้นี่แป้งนี่กรอบดีมาก